วันนี้เข้าไปใน TikTok ได้เห็นบทสัมภาษณ์ของรุ่นพี่ที่เป็นดาราที่เคยแสดงละครด้วยกันน่ะ แกให้สัมภาษณ์ว่า ปีเนี้ย โลกเราอาจจะต้องเผชิญกับสงครามระหว่างดวงดาวเกิดขึ้น ซึ่ง มีคำทำนายไว้ กับไอ้อะไรวะหมอดูอะไรสักอย่างนี่เนี่ยทีนี้ แกก็บอกว่า ไม่ต้องไปกลัวมันมีกองทัพของไอ้ กาแล็กซี่กับไอ้กองทัพของทางช้างเผือกอะคอยดูแลโลกเราอยู่ไม่ต้องกลัว แล้วก็ ไอ้เราก็ไม่ค่อยเชื่อเราก็เลย ใช้เส้นสายไลน์ไปถามไอ้พวกที่ทำงานอยู่ในไอ้ทั้งไอ้กาแล็กซี่กับไอ้ ทางช้างเผือกนี่เนี่ยเขาก็ให้คำตอบมาว่าไอ้ทางช้างเผือกเนี่ยเขาเขาขอประกาศตัวเลยว่าเขาไม่ยุ่งเพราะว่า ปัญหาเขาเยอะ เพราะว่ามนุษย์โลกที่ตายตายกันไปเนี่ยก่อนจะตายก็นัดเจอกันที่ทางช้างเผือกไอ้บางคู่เนี่ยก็ รอกันไม่ไหวก็ไปพบรักใหม่ บางคู่ก็ ไปก็หากันไม่เจอ บางคนก็ไปบางคู่ก็ไปตบตีแย่งชิงกันเขาปวดหัวเออเขาไม่ยุ่งส่วนของไอ้ทางกองทัพกาแล็กซี่เนี่ยเขาบอกว่ายุทโธปกรณ์เขาไม่พร้อมเพราะว่าเขาไม่มีเงินสนับสนุนมานานแล้วเพราะว่าเขาผลิตโทรศัพท์มาขายบนมนุษย์โลกเนี่ย มนุษย์โลกไม่ค่อยซื้อ ไปซื้อแต่ไอ้อะไรว่าไอ้ไอโฟนเออ ไปบูลลี่เขาว่าเขาเป็น Android อะไรอย่างเงี้ยเออทำให้เขาไม่มีเงิน เขาบอกว่าถ้าอยากให้ช่วยก็ไปขอร้องไอ้ไอ้แอปเปิลนู่นเออทาง Galaxy เขาไม่ช่วย แล้วก็รุ่นพี่เขาบอกว่าสงครามของเอเลี่ยนเนี่ยจะเกิดเฉพาะฝั่งตะวันตกของชาติตะวันตกซึ่งซึ่งมันก็น่าจะจริงเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ ไอ้พวกเอเลี่ยนเนี่ยมันกลัว อย่างยกตัวอย่างเช่นก็มี ท้าวเวสสุวรรณโน มีอะไรนะมีไอ้ไข่ และที่สำคัญเลยอะที่เป็นกองทัพเลยคือเป็นพญานาคโอ้เอเลี่ยนมันกลัวกลัวพญานาคเพราะว่าพญานาคนี้อิทธิฤทธิ์เยอะมาก นี่ก็สองนาทีแล้วก็ พอดีได้เวลากินยาละเดี๋ยวไปกินยาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ว่าเกิดอะไรต่อไปนะ เอ่อว่าแต่ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่?